หมูยอย่างพริกเผาไม้ละ10ใครเดินผ่านไปผ่านมาหอมเตะจมูกสุดๆ ครัวบันนี่ค่ะ วันนี้เอาหมูยอมาสไลด์ให้ยืดได้ เพื่อเพิ่มความมีสไตล์ และพรางตาให้หมูยอดูไม้ใหญ่ขึ้น เตรียมหมูยอแผ่น อันนี้ขนาด 500 กรัม แบ่งได้ 12 ชิ้น ชิ้นละ 40 กรัม จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ เอาตะเกียบมารองด้านข้าง หั่นขวาง 1 แถบ หั่นเฉียง 1 แถบ หมูยอจะยืดได้เป็นสปริงแบบนี้เลยนำหมูยอเสียบไม้เตรียมย่างนะคะ ถ้าหั่นถี่หน่อยเวลาย่างจะได้หมูยอที่มีความกรอบนอก แต่ถ้าเกิดว่าหั่นแบบตาห่างนะคะ ก็จะแบบนุ่มๆหน่อย เอาพริกเผานะคะ มาทาหมูยอของเราเลยค่ะ ปกติเขาทำเป็นน้ำจิ้มพริกเผา แต่เราว่าเอาพริกเผามาทาตอนย่างอ่ะมันส่งกลิ่นหอมได้ด้วย ต้นทุนใช้จริงของหมูยอย่าง 1 ไม้อยู่ที่6บาท98 สตางค์ มีคำนวณต้นทุนคร่าวๆให้ดูท้ายคลิปนะคะ กำไรต่อไม้ไม้ละ3บาท สำหรับสูตรน้ำจิ้ม น้ำตาลมะพร้าว 200 กรัม น้ำมะขามเปียก 1 ทัพพี น้ำเปล่า 100 ml เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ พริกแห้งตามชอบ เพิ่มความเผ็ดและสีสันด้วยพริกป่นหรือพริกจินดา แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มแซ่บๆแล้วค่ะ พักให้เย็นก่อนนะคะ น้ำจิ้มก็จะข้นไม่ต้องใส่แป้งค่ะ บางคนอาจจะมองว่า เอ้ย แบบนี้มันดูแบบเสียเวลาทำหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็แล้วแต่นะคะ บางคนอ่ะเขาดูไว้เล็กๆน้อยๆ ต่อยอดไปต่อยอดมา เขาก็ได้เมนูในแบบของเขาได้นะคะ มันคือการประยุกต์ได้ค่ะ และนี่นะคะคือต้นทุนของหมูยอย่างในวันนี้ค่ะ หมูยอ